สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัย วันนี้เอางานตัวซิ่น เก้าลายมาให้ชมกันนะคะ อันนี้คือตัวซิ่นแปดลายแล้วก็ต่อเชิงอีกหนึ่งลายเป็นเก้าลายนะคะ อันนี้เป็นสีเทานะคะ สีเทาสวยมากค่ะ นี่เลยค่ะ ก็อันนี้จะเป็นลายข้างบนสุดเป็นลายสี่ขอแล้วก็แปดขอแล้วก็เครือน้อย เครือน้อย เครือกลางแล้วก็เครือใหญ่ นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นน้ำอ่างแล้วก็ มนสิบหกแล้วก็สิบสองหน่วยตัดแล้วสุดท้ายก็เป็นลายสองท้องที่เป็นเชิงกำลังทำอยู่ค่ะ อันนี้เป็นงาน pre-order นะคะ เลยหยิบมาให้ชมกันสวยๆแบบนี้ค่ะ ส่วนวันนี้ที่นกเอามาให้ชมก็จะเป็นซิ่นเกี๊ยะนะคะ ซิ่นเกี๊ยะ เกี๊ยะลูกแก้วแล้วก็ตีล้อมรอบด้วย เครือวันนะคะ เป็นงานไหมจุนค่ะไหมจุนก็คือไหมแท้จะมีลักษณะ เงาและเนื้อจะนุ่มค่ะเห็นไหมคะ โดยพื้นจะเป็นสีเขียวมะกอกลักษณะนี้อ่านนกให้ดูค่ะ สวยค่ะผืนนี้ ในราคาพิเศษ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่เลย สวยๆแบบนี้งานนกให้ดูใกล้ๆนะคะ แล้วด้นดูแอลมดเนนเรียบร้อยแล้ว สีสวยๆงานนี้ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองอ่อนค่ะ เหลืองดอกบวบค่ะนี่ค่ะ บนพื้นสีเขียวมะกอกก็จะสวยงามเห็นไหมคะว่าจะมีความเงา แล้วฝีมือช่างเรียบ มากเรียบร้อยมากสวยค่ะนี่ค่ะนกให้ดูนะคะใกล้ๆส่วนเชิง จะเป็นลายสิบสองหน่วยตัดสีสันสวยงามมากนกบอกช่างใส่สีได้ดูสดใสสวยงามจริงๆค่ะทำให้ซิ่นดูโดดเด่นนะคะอ่ะดู สีที่เขาใช้นะคะเห็นไหมคะว่า ช่างใส่ใจรายละเอียดขนาดไหนก็คือสี อันนี้เป็นสีนกคุ้มนะคะก็จะแดงฟ้าชมพูเขียวม่วงนะคะใส่อยู่สี่สีห้าสีนะคะแล้วก็ดูสังเกตดูนกคาบเส้นขานกห้าขาขึ้นหนึ่งลงหนึ่งนะคะ ตรงแถวแนวดิ่งแล้ว สังเกตนี่อันนี้ลาย โงะนะคะสังเกตดูว่าช่าง ดัดแปลงให้มันอ่อนเกิดความอ่อนช้อยสวยงามนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ จะไม่ใส่เต็มช่างจะใส่ลดลงมาแล้ว จุดช่างก็ใส่สลับสีให้เห็นไหมคะความใส่ใจสีแดงสีม่วงสลับกันไปแบบนี้ซึ่งเป็นงานที่ช่างต้องใช้ความพยายามแล้วก็ฟันปลาแล้วก็ดูขอนี่ค่ะ ขอก็สลับสีให้อีกเห็นไหมคะว่าช่างพิถีพิถันขนาดไหนนี่ค่ะเห็นไหมคะม่วงม่วง ม่วงแดงสลับไปเรื่อยๆซึ่งช่างต้องใช้สมาธิอย่างมากส่วน หัวใจของเชิงซิ่นสังเกตดูนะคะว่าสวยงามขนาดไหนตีกรอบด้วยสีแดงแล้วก็ข้างในสีเหลืองแล้วข้างในช่างสลับสีให้อีกค่ะ ม่วงฟ้าอ่าชมพูม่วงไอชมพูฟ้าแล้วก็ม่วงนะคะสลับกันไปอย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะว่า เป๊ะมากค่ะผืนนี้แล้วก็มา อ่านี่ค่ะ ตัวล่างแล้วก็ใส่ลูกแก้วดอกดอกลูกแก้วสลับสีให้อีกค่ะเพิ่มความสวยงามเก๋ไก๋แล้วก็สร้อยสายสีเหลืองทองแบบนี้ค่ะผืนนี้ใครได้ไปคุ้มค่ามากนกบอกราคานี้ ถือว่าคุ้มเลยค่ะนี่นะคะนกจะให้ดูนี่ค่ะเห็นไหมคะว่าเวลาใส่แล้วน้องจะสวยโดดเด่นมากใส่กับเสื้อสีเหลืองได้ สีครีมได้สีเขียวได้ค่ะโทนเขียวมะกอกเขียวอ่อนๆเนี่ยค่ะนี่ค่ะใส่แล้วจะสวยงามสวยมากค่ะเห็นไหมคะว่า ซิ่นตัวนี้ นกยังไม่ได้นกยังไม่ได้เย็บติดให้นะคะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจคือนกบุผ้าเกาให้ฟรีเลยนะคะแล้วก็ต่อเย็บติดกันเป็นวงกลมแล้วก็ส่งได้ข้างในงานก็เรียบร้อยเห็นไหมคะ งานถือว่าเรียบร้อยมากค่ะนี่เลยค่ะ ใครชอบ ก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะใครที่สนใจผ้าก็แอดไลน์หรือว่าทักไปที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยได้ค่ะสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีมาง่ายๆแล้วสีนี้ก็เป็นสีที่หายากไม่ค่อยมีให้ชมตามท้องตลาดแล้วงานฝีมือดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะใครสนใจทักได้ค่ะสวัสดีค่ะ